ผู้ใดอยาก มากินด้วยกัน ข้าประจำครับนะเชิญครับพระเอกมาแล้วครับนะ มามาบัดนี้โอ้ครับพระเอกของเรามาแล้วครับ นะผมมานั่งคืนนี้ งง อ่า พระเอกเออ อ่า เอาละครับเอ้าหวัดดีพี่น้องบัดนี้
สวัสดีคร
เอั อ
บ
เอามีหยังก็บอกไป สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสู่ทุกคนครับมาครับมื้อนี้ เหนือเหมือนกันครับ ห่างหายวงการไปจากไปโดนครับคิดฮอดคิดถึงจึงมาหาครับ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาครับ ที่ปานี้ครับมื้อนี้ก็สิมา พามากินเนื้อครับคุยกันไปนะครับ ตาม ความเป็น เพื่อนบ้านนะครับ นะครับ เกี่ยวครับ ทำกัน เบก ตัวครับ อย่าลืม อย่าพลาดครับ เจอครับ หน่วยปัญญาไทยกันลายปัญญาระบายครับ ครับ เหนียวข้าววันนี้ครับ เจอกันครับ ผมเป็นตำ ตับนิดหน่อย อันนี้ใส่ อือฮึ ตอนยาวๆ ใจใจดี เจ้าเจ้าบีครับใส่เพียนิดนึง แครอท แตง หมูมันสิดัง ปวดปวด ใส่กับข้าว ตับ ฝนตกบ่ครับทางบ้าน ทางบ้านผมฝนตกแล้ว ตัวอึ้ง อึ้งน้ำบ่ทันมาก อึ้งก็ อึ้งยางออกครับอึ้งอึ้งไล่ออกแต่ว่าอึ้งเผาบ่ทันออกแถวบ้านผมนะ เกิดแผลกัน สั่นบ่ถึง พอแล้วครับบัด มาครับ ผู้ใดอยาก มากินด้วยกัน ห่างหายวงการไปกับ สับสนในตัวเองอยู่ครับ ว่าจะเดินต่อคือว่าพ่อซ้ำนี่ครับ กำลังใจก็ล้นหลามขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ให้กำลังใจกันมาโดยตลอด นะครับผมบ่มีหยังสิมาให้พี่น้องหรอกครับ ก็ว่าขอบคุณ ที่อยู่ร่วมกัน ให้กำลังใจกัน กิน แซ่บๆเหมือนกัน เอาละครับมีแขกรับเชิญมาครับพี่น้อง ขาประจำครับนะเชิญครับพระเอกมาแล้วครับนะ มามาบัดนี้โอ้ครับพระเอกของเรามาแล้วครับ นะผมมานั่งคืนนี้ งง เออ เอามาอีกเออ อ่า เอาละครับเอ้าหวัดดีพี่น้องบัดนี้
สวัสดีคร
เอั อ
บ
เอามีหยังก็บอกไป เป็นไดมั่งเดี๋ยวสุมื้อนี้ก็ยังบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาแท้เพิ่น เอฟ ซี ถามหาเออ บอกเพิ่นฟังแหน่ เออ เป็นไดอาการป่วย ดีขึ้นไปพี่น้องถามหาว่าว่าภาษาปกติไปครับ
ปกติแล้วครับตอนนี้ครับ
อ่าบอกพี่น้องฟัง อืม
ดูสำบายป่ะครับทุกมือ
เออ มันก็แซ่บนอนหลับบ่ที นี่ครับกินข้าวกันครับวันนี้ เอาสางมาแล้ว อึบ เอา กินแซ่บๆดู แต่คำเนี่ยเออทักทายพี่น้องไปน้ำ กินข้าวกินข้าว
มื้อนี้ สวดสวดกันนะครับมื้อนี้
อืม หลังจากอยู่ออกโรงพยาบาลมาผมก็เซาทำคลิปนิดๆหน่อยๆเราใส่ก็บ่ค่อยสบายผมก็ แล้วตัวนี้ปกติแล้วครับ <laughs> กินแซ่บนอนหลับแม่นบ่บ่รสชาติ อืม พอเป็นพี่น้องเนี่ย อืมเป็นแต่อาการมันน่ะ
อาการนี่คือดีแล้วครับ ได้งองแงกก็
อืม อืมอืมขอน้ำ ตอนไงวะ ตอนนี้จีออก อืม แซ่บ อืมใส่เขาอืม โอ้ของแท้ของแท้ เอาไว้ก่อนไว้ก่อนทำคลิปอยู่ อืม อืม บ่กินเราบ่กินเนื้อครับนี่ก็ผมกินครับ นี่เอาแบบนี้ใส่เข่าแบบนี้ อีกออกหน่อยหนึ่งค่อย นั่นแซ่บๆเขาแซ่บๆ อืม แล้วก็ของเราครับอืม น้องถือว่า อืม เขาไว้ใช้ดี เอามันเชียงเลยข้างล่างกันแหละเอา
ถ้าผมบ่ให้มักกินพริกแล้ว
ว่าซาเขาบอกค่อยมักกินพริกครับ อืมตับตับอืม นี่ครับร้านน้อยครับมื้อนี้ไปซื้ออยู่ร้านน้อย บ่ได้ไปร้านเก่านะครับผมเลยบ่ได้นั่น นี่ครับจากแซ่บนี่เอาเข่าใส่น้ำนี่ ครับจุ่มพร้อมกันเลย ข้าวหวานบ่เผ็ด เอาพริกใส่พร้อม อืม อืมครับโอ้ ต้องแจ๋ว บางนี่ยกให้บ้านโลซาเลย เอาเดียว เอาไปอีกอ่ะเอ้าเออโอ้ กินของแซ่บๆ พอพี่น้องฟังเนี่ยเป็นยังคือเด็กเขาโรงพยาบาล
นั่นสิบขวดครับ สิบอันขวดน้ำ คนเดียวครับ
สิบขวดน้ำพะนะครับ มันก็จังเลยเหรอของสิบขวดน้ำ นี่ ว่าเป็นหุ่นเนาะอ่าว่าเป็นไอ้ อีเป็นอีเป็นปูนเนาะ อืม ขอความห้อง แซ่บครับ คือว่าสุดยอดแล้วครับนี่เนื้อมันสดๆใหม่ๆเลย ครับโอ้โทษทีครับ อืมอืม เราถ้าก็ ก็จะมาเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้ก็วันหยุดพอดีครับ ทุกมื้อก็บ่เห็นค่อยเห็นกันเท่าไหร่นะครับ ผมก็บ่ค่อยได้ ออกมามื้อนี้ก็เริ่มต้นใหม่ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามนะครับ
ชีวิตจริงไม่มีบทเรียนนะครับ
อ่า
ผมเรียนรู้เลยโดยกองเองครับผม
ว่าแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องอืม ตรงนี้ก็ลงน้าลงไห้ครับ มันนี่ไถนาบอลโลซ่าครับ
ลงทงลงทาครับ
อืมเบิ่งกันมื้อนี้ว่าสิได้ไปบ่
หาเนื้อสิกว่า
อืม หากินตำหมูหุ่งลาบงัวอยู่ทงนาอยู่ครับ อันนี้ก็ เบิ่งกันว่ามันอยู่ไหนไปบ่ ไปไปเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่ง ครับ ทีนี้ ถ้ามันยังผิดพลาด ผมสิกลับรถบัสรถไฟ สิไปสแตนบายอยู่ตรงนะ ผมขับเองให้บ้ารถไฟนอนไปครับเพราะว่ารถพ่วงครับ <laughs> นี่ครับคันข้างหลังนี่ครับ เห็นอยู่นะครับ ไม่ยากครับ พาไปพามาเลยครับ อืม
อะไรครับได้
อืมไปได้ครับได้ครับแต่สอนมอไซค์คือจะบ่พาไปดอก
<laughs> นี่ร่ม <laughs> แล้วผมนี่ร่ม
เออ นี่ครับเอานี่ก็เป็น ยังก็ กระเพาะ กระเพาะงัว เอามาอยู่นี่ ใจเขาว่า พี่น้องเห็นน้ำ อืมเอาขอแท้น้ำ ยึบอืม นี่นะครับ ของแซ่บปั่นกันกิน ตายไปแล้วนี่ สิไปวางในสันเรามันบ่คือเลยครับ <laughs> มาเด้อมากินเด้อ แต่ตอนกูอยู่คือบ่บอกดิ
ไม่เห็นน้ำไหลแล้ว
เอาผมบอกหลายแล้วบัดนี้ให้เบ้าซาเบ้าครับ หรือว่าเสียบทก่อนว่าได้ก็ว่าไปความเป็นจริงของมนุษย์ จำ เอาว่าไปว่า นี่บ่สวยสิจ้ะ
ว่าความทุกข์ทนทาน คงทนความทนทาน
อืม
มีสติ
เอะ
สติระลึกได้
อ่า
สัมปชัญญะการรู้ตัว
อืม โอ้ มีสติสตังเด้อพี่น้องวันนี้โรคภัยไข้เจ็บก็หลายครับ มีสติอยู่ตลอดนะครับ รักษาตัวเองนะครับ อืม
ต้องรักษาตัวเองเลย
อืม โรคมันหลาย โรคห้าโรคอย่างนี้ละครับ โรคห้าใกล้ตายนี่ละคนก็ตายคือใกล้ละทุกมื้อนี่เออ
แล้วเดี๋ยวนะโควิด สิบเก้า
อืม
สิบเก้า คือสิบเก้านะครับ ถ้า ninety เก้าสิบ
อืม อืม
ใช่ไหมครับผมนะ
อ๋ออีกคำเนี่ย เอาละอืม นี่วะท่านยังสี่กอกอืม จำไม่ไหลเนี่ย อ่าครับ วันนี้ก็เดินทางมาใกล้ นะครับ อืมแซ่บๆแล้ว ผมกับบอโรซาที่ลาพี่น้องครับ อันนี้คือว่าทักทายนะครับเพราะว่าโดนแล้วว่ามาพอกันนะครับ ฮะ อืม
ถ้าผมไม่ค่อยมากินพริกหรอกครับ
อืม อืม รสชาติกินพริกเดียว คำเดียวเดียว นะครับ เจอไหม พอกันครับอ่าบอโรซาลาพี่น้อง
ครับผม สิบไปลำ <laughs> มันกวงว่ายามมัง เขาเราเองเจ้าเดียววันนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ